ตอบคำถามแฟนคลับแหน่จ้า
โอเคจ้ะ สวัสดีจ้ะก่อน
เออ สวัสดีจ้าก่อน แม่น Bravo เก่งมากลูก
จ้า
เก่งมาก
<chuckles>
อัน ตอบคำถามเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้
ตอบว่า
ถาม เพิ่นถามมาว่า
เอ๊ยเพิ่นถามว่า
เฉลยคำว่า
ว่า
ขี้ตั๋ว
ขี้ตั๋ว
เป็นภาษาอังกฤษให้ฟังแหน่ลูกขอบคุณครับ
เอาเป็นภาษาอังกฤษบ่ หรือว่าเป็นภาษาไทย คำว่าขี้ตั๋วก็
<chuckles>
lie to lie ก็คือกัน
Lie คือขี้ตั๋ว
ขี้ตั๋ว
เป็นภาษาอังกฤษแม่นบ่
แม่นแล้ว
เอ้า เอาภาษาเดียวหนึ่งหวา บ่แถมภาษาอื่นให้เพิ่นนำแหน่บ่
ก็ เอ่อ ภาษาอื่น ภาษากรีกเป็น ψέματα
ฮะ
ภาษา ψέματα
อีหล่าต้องเว้าช้าช้าลูก เพิ่นฟังบ่ทัน
มัน มันไวเนาะ มันเป็นภาษาเอ่อ
เออเอาเอาภาษา หนูจะพูดภาษาอะไรก่อน
เป็นภาษาที่ไว
หนูต้องพูดก่อนว่าหนูจะพูดภาษานี้
หนูก็พูดเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูก็พูด
เออ อะ ภาษากรีก
ภาษากรีกก็ ψέματα
อือฮึ Ψέματα
ψέματα ภาษา
เอาให้มันเป็น accent กรีก จะพูดกรีก
ก็ ψέματα ก็ accent กรีกแล้วนี่
Ψέματα
ก็ ψέματα
<chuckles> อันนี้มัน
เออ
กรีก accent ไทย accent <chuckles>
ก็กรีกแล้วไง ก็กรีกแล้วไง
อ่า อะไรต่อไปภาษาอะไร เยอรมันฮะ
เยอรมัน Lügen ง่ายๆ ง่ายมากด้วย
ขี้ตั๋ว Τι κοιτάς ขี้ตั๋ว
คิดว่า คิดตัว
Lügen
จ้ะ
อ่า เหลืออะไรอีกอะ
ภาษาอังกฤษ
ภา
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ lie
เออ
lie ไปแล้วไง ภาษาไทย
ภาษาไทย โกหก <chuckles> เออ
<laughs>
ไม่ เออ
คือโดน คือโดนได้แล้วเนาะ
อืม คือโดน
แสดงว่าขี้ตั๋ว
ได้
ขี้ตั๋วก็คือโกหก
ใช่
ภาษาอังกฤษก็คือ
Lie
ภาษาเยอรมันก็คือ
Lügen
ภาษากรีกก็คือ
ψέματα
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ